อ่าสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น part ที่สี่ครับของเกม Lord of the Rings Conquest นะ ก็เป็น Osgiliath ครับให้เราเลือกอาชีพเลือกอะไรดีวะ Osgiliath จะเป็นโบโลเมียหรือเปล่า เลือกนักดาบใช่ไหม แต่ความจริงเราชอบเล่นพวกแบบออกแนวแบบเนี้ย พวก เล่นยากๆเดี๋ยวพวกโจรหรือว่านักเวท เพราะว่าธนูกับนักดาบมันเล่นง่าย เดี๋ยวลองเล่นสองอาชีพนี้
They mass on the eastern shore! Stay ready, men!
อ้าว Osgiliath ด้วย แต่เขามีแต่นักดาบกันแน่ เป็นโจรคนเดียวในกอง
Here they come! Hold them here, men!
เนี่ยคนเดียวในกองเลย Complete Kill Assault โอ้อย่างนี้มันโจรน่าจะน่าจะไม่ค่อยไม่ค่อย work
Keep on fighting!
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสองโอเค สี่สองสอง อ้าวแล้วไงวะ ให้เราทำอะไร ทำอะไรวะ ก็ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ คือให้ป้องกันไปเรื่อยนะ เชื่อวะ เดี๋ยวนะมันมี มันมีกดดูภารกิจป่ะวะ Object Detail Orc have Breached the River Anduin ก็คือออกมาบุกมาทาง รอยแยก ทางแม่น้ำอันดูอิน ให้เราตรึงแนวป้องกันที่นี่นะ รับมือพวกออค คิวออคแอสเซลอ๋อเนี่ย คือให้ฆ่าไปเรื่อยแหละ มีอะไรก็ตีไปเรื่อย ตีไม่โดนตัว เดี๋ยว เล่นระเบิดละกันระเบิดง่ายดีอยู่ หมดยัง
They're pulling back. Stay wary, men.
ไม่ถอยมั้งหลัง
Take cover! Archers in the ruins!
Take over ไว้
Archers!
Take over แล้วเฮ้ยมุดก่อนมุดก่อน
Ulrich, do you wish death? Stay behind cover!
ให้เรายืนตรงนี้ ธนูมันยิงมาเหรอวะต้อง
More come forth! They are not beaten!
เอานักนักเวทนะเลย
Fellow warriors, we have sappers preparing a siege barrage, but they require more time.
นัก เวทใช่ไหม
We must hold the Basilica. We shall defend this point no matter what comes!
กด E กด E อ๋อมันต้องมุดนี่หว่าไม่งั้นมัน
Hold your ground, men! Hold fast! Our sappers are almost ready! Give us a little more time! Hold your line, men of Gondor! Hold your line!
โอโยไล เอาไอ้นี่ละการวอริเออร์เก่งนะใช่ไหม เลือดหมด พี่ฮิวหน่อยพี่
Well done!
เออมัน ฉลาดว่ะมันฟังรู้เรื่อง
Now hurry away, quickly!
อะไรกัน
The siege machines are firing!
เดี๋ยว complete ด่านแรก
Clear the area! Seek cover! Get away!
incoming strike
Ah, they will feel that! Such a pounding was worth the sacrifice!
ไหนวะ
The orcs break our southern flank!
ให้เอาขึ้นมา
Recapture the sanctuary!
นี่นะกด E ป่ะ
Ride quickly to the sanctuary!
ไปอะไรที่สองครับ ให้เราสเปซคือสปินสเปซบาร์อ๋อมือตี ชนเลยไหมล่ะชนเลยไหมล่ะ ชนไหม อ้าวหาย นั่น อะไรวะ เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยตายตาย พี่พี่ไม่มีใครมาฮิวพี่ โอ้ตายแล้วโจร แต่อยากเล่นโจรต่อมันดี แต่แต่นักเวทมันก็จะ มันจะตายยากหน่อยนักเวท มีฮิวไง แต่โจรมันไม่มีฮิวก็ต้องใส่ตีเอา เอาลงน้ำก็ตาย ทำไมเป็นคนอย่างนี้เราเนี่ย เอ่อ ตีธรรมดาดีกว่าแม่ง มาแม่งเสี่ยง ขึ้นมานี่ ไปเรารีบลงอะมาแม่งเสี่ยงไม่ไหว โอ้ ลงลงก่อนแล้วว่าลง เดี๋ยวลงละ ปลอดภัยแล้วลงดีกว่า Capture มุดมุดมามุดมาเสียบไปตัวนี้ ขอละกันเดี๋ยว warrior เสียบมันห่อเลย เดี๋ยวเรารอเสียบ warrior ดีกว่า ใครเป็น warrior นะเสียบทิ้ง เห็นไหมมันถือดาบใหญ่ๆคือ warrior โดนยิงโดนยิง warrior อยากให้เห็นนะ warrior จับเสียบเจอแล้ว
Well done, men of Gondor!
อ้าวผ่านละ
The sanctuary is ours!
เลลลี่อะไร วะ
The Ithilien Rangers have returned! Rally to them at our stronghold!
โอ้ฟลาเมียหรือเปล่าฟลาเมียใช่ด้วยครับ ฟลาเมนเป็นอะไรวะเป็นนักดาบใช่ไหม หรือธนู ถืออย่างนี้นักดาบ Gondorian Scout Courage Steward of Gondor นี่เป็น skill นักดาบแน่เลย
You will find me more than you bargained for!
ให้เราทำอะไร
At last! Captain Faramir has returned!
เอาจะเล่นโจรซะหน่อยแหม อดเลยจะเสียไปตัวเนี้ย ทำอะไรวะ วิ่งลุยเท่าไหร่อ่ะ ไม่ยิงเราอย่างนี้ใช่ไหม เอาไม่ตาย แต่ว่า จุดมันต่ออยู่นู้น
Warriors! Escort this hobbit to the eastern shore!
ป้องกันประตูนี้อ่ะ
He is precious cargo, men!
โฟโด
Protect the halfling with your lives!
Protect Halfling ชิบหาย ไอ้นี่ตายไม่ได้เหรอวะ
Won't be stopped!
โอ้ยตายแล้ว
Nazgul!
Protect Halfling
Stay low and keep moving!
กด E to dismount ไม่ต้อง dismount ไม่ต้องขึ้น เราวิ่งพร้อมมันนี่แหละ เฮ้ยอย่าเบียดเราเดี๋ยวว่าจะติดเฮ้ย เฮ้ย
Remain close to the hobbit!
จะปิดจะติด ไหนไปไหนละ ไอ้นี่ก็วิ่งจังเลยไปไหน วิ่งไปไหนหรอ เฮ้ย สิบฮิต
Move swiftly!
Halfling ไหน Halfling เฮ้ยเดี๋ยว Halfling ตาย เฮ้ยไปนู่นแล้ว Halfling Halfling ไหนวะ โคตรไกล ลบ ลบ อย่ามายุ่ง มันมี Orc โง่ๆกับ Orc warrior ไอ้พวกนี้ Orc โง่ๆ
We are close now! Hurry! Don't let that hobbit escape your sight!
โง่ๆก็ตายโง่ๆนิดนึงไม่เป็นไร ไปเพื่อน เราต้องช่วยมานานแล้ว เราเป็น warrior เก่งที่สุด อ่า escort to
Defeat the trolls
kill the ชิบหาย kill the troll ต้องวิ่งไปตีด้านหลังใช่ไหม
Take them down!
ให้เรายังไงให้เราวิ่งไปด้านหลังแล้วก็ เสียบไงอย่างนี้ไงแบบกิมลีไง ปักหัวมัน
Good job! That's
ไม่ยากไม่ยาก
one
ขอไต่
Get
เสียบ
away from the Hobbit!
ไม่ยากหรอกไอ้โทนี่ไม่ยากครับ
Guarded!
มันมันขึ้น ง่าย
The Hobbit has survived Osgiliath and may continue his journey. Well done, men!
คือไป ไปกดอ่า รู้สึกรู้สึกเวลา
Thank you, my friends. I must now continue my dark quest.
จะขึ้นโทรมันต้องเป็นสองเผ่าก็คือเป็น เป็นอ่านักดาบกับเป็นโจรอ่ะ
Faramir fights valiantly against the forces of Mordor, but his
สองเผ่าก็ขึ้นได้ อ่ะจบแล้วเหรอ เมื่อกี้คือ Osgiliath จบแล้ว ใช้เวลาสิบนาทีเนี่ยนะ
Now the darkness falls upon Gondor,
โอเคก็เดี๋ยวต่อไปเล่น part หน้า
and
part หน้าเป็นมินาทิลิสเนี่ย